เขาบอกว่าเสียงน่ารักมากเลยนะแบบว่าเสียงใสมาก
อืม ใช่
เออเฮ้ยเขาอยากฟังแล้วอ่ะเฮ้ยไอช่า
ไม่ต้องฟัง ไม่ให้ฟัง
อ่ะโอ้โหไม่ลองฟังดูก่อนเธอเขาอ่ะมันเขาอยากรู้น่ารักจริงหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นแบบสาวดุ้นหรือเปล่าโอ้
เอ่อ
โอ้โห
แฟนคลับ Official
โอเคนะครับผมขอกล่าวสวัสดีของ Minecraft นะครับวันนี้ก็อยู่ในหมู่บ้านที่กลางน้ำนะครับทุกคนฮู้แล้วก็แบบว่าโอ้โหดูดิเมืองแบบมีสีสันเยอะมากทุกคนแล้วก็ต้องเป็นแบบเป็นรถไฟเก่าๆนะเป็นรถไฟที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปูนๆฉึกฉักฉึกฉักอ่ะทุกคนเป็นแบบว่าเก่ากึกเลยนะคล้ายๆแถวๆนี้แหละเฮ้ยนั่นมันเรือโจรสลัดหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่คุณคุณคุณฮัลโหลคุณครับคุณครับอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเขายิงอะไรไม่โดนหรอกนะแบรไม่ได้กินหรอกบอกเลยอะไรเขาคือใครอ่ะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวตามเขาไปหน่อยดีกว่าดูดิว่าเขามีอะไรให้เราประเด็นคือตอนแรก firstjung ก็มากับเราเนาะแล้วเขาไปไหนวะทุกคนเฮ้ยจะปาไข่ทำไมล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้ามีโจรสลัดนะแกเออเราต้องเอ้ยโอ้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 ตายเนี่ยตายเนี่ยอุ้ยอะไรอ่ะเขาทำอะไรเอ้า
สวัสดี เราคือภูต้นไม้นะ <chuckles>
ใช่เหรอเอาเธอไปเป็นผู้โอ้แล้วเมื่อกี้ที่ยิงคือ
นี่ไง เขาเอง
โอ้โหนึกว่าไอตัวนั้นที่ชื่อว่าอะไรอ่ะ
ใช่ เขายิงตัว เขายิงนัดแรก แล้วพวกนั้นก็ยิงต่อ
แค่ยิงนัดแรกเพื่อนก็ยิงจ้าโอ้ย
เฮ้ยพี่ พี่เอ่อ ๆ อันนี้หนูไม่ได้ทำแล้วนะ
ฮะใครใครยิงอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย
นู่นบนนู่น บนนู่นน่ะ
โอ้โห
บนนู่น
ทำไมตายบ่อยอย่างวะเฮ้ยเกินไปแล้วนะใครอ่ะไหนอ่ะบนไหนอุ้ยนั่นไง
นู่น โอ๊ย
โอ้ย
โอ้โฮ เหมือนคุ้น ๆ เนาะ เวลาพิมพ์หวัดดีจ้าแล้วแหลกเนี่ย
อะไร เออแหลกมากเลยเนี่ย
เฮ้ย แล้วเห็นในน้ำด้วยเปล่า?
อุ้ยยิงมาอีกแล้วยิงมาอีกแล้วใช่ป่ะน่ะสวัสดีจ้าเอาสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับโอ้โหไม่ต้องจ้าแล้วมั้งยิงแบบเนี้ยโอ้
ดีครับดีครับ โดนบ้างเปล่าน่ะสวัสดีครับ
ดี ดีครับสวัสดีครับ
ไม่โดนด้วยแหละ ไม่ได้ยินโอ้โฮ
โอ้โห
ไม่ได้ยิน
โอ้
ขอโทษๆ
ไม่ได้ตะโกนดังๆเหรอโอเคได้เลยสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับได้ยินยังครับ
<chuckles> เออ ไปไหมอะ
ได้ยินยังครับฮัลโหลอันนี้ได้ยินยังครับมาทำอะไรกันเออมา
อ๋อ
เล่นเกม Minecraft ในโลกของโจรสลัดครับอ๋อได้ยินแล้วนะเฮ้ยว่าแต่คุณเป็นใครครับเนี่ยว่า
เฮ้ยแล้ว แล้วทำไมถามซ้ำอะ
เออได้ยินแล้วถามเออโอ้เฟิร์สตอบมันเฟิร์สตอบมันบ้างดิเบื่อละ
มาเที่ยวมั้ง ถามได้ เดี๋ยวก็ซัดให้หรอก
ไม่รู้จักหรอก็ยังก็ก็เห็นเขียนอะไรอ่ะ
มัน มัน มันอยู่ไอ้นี่เกินไป อยู่ไกลเกินไป อ่านไม่ออก
คืออะไรอะอะไร เอ ไอ เอส H Channel โอ้นายเป็นผู้ให้บริการ เอ ไอ เอส เหรอเครือข่ายมือถือใช่ไหมอ๋อใช่ใช่ใช่แหละไอชาโอ้ไอชาเดี๋ยวนะที่เขาเป็น VTuber ป่ะใช่ป่ะวะ
<chuckles> <chuckles> ใช่เหรอ เป็น หนูไม่รู้ หนูไม่ติดตาม หนูไม่รู้หนูรู้จักแค่พี่หนูคนเดียว
แต่เราคือพี่ก็ไม่ค่อยได้ติดตามแต่ว่าคืออุ๊ย
อา อ้าว
เอ้ย
เขาจะ เขาฆ่าหนูไม่ได้
VTuber อะไรฆ่าคนนะฮะคือมันมีเด็ก
เขาจะฆ่าหนูแล้วเขาฆ่า
ldt บอกว่าไอเนี่ยไอชาดังมากเลยเป็น VTuber ที่ดังมากเลยใช่ไหมแก
ใช่เหรอจริงเปล่า
ป่ะ
ไม่รู้อะ
เขาบอกว่าเสียงน่ารักมากเลยนะแบบว่าเสียงใสมาก
อืม ใช่
เออ เฮ้ยเขาอยากฟังแล้วอ่ะเฮ้ยไอชา
ไม่ต้องฟังไม่ให้ฟัง
อ่ะโอ้โหไม่ลองฟังดูก่อนเธอเขาอ่ะมันเขาอยากรู้น่ารักจริงหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นแบบสาวดุ้นหรือเปล่า
วันนี้ไอ้ใช่ไอ้ใช่
โอ้
เออ
โอ้โห
เราเล่นเราเล่นผมเองพี่ผมเอง
อ่ะฮะเอ้า
อะ
ผมเอง
เอ้าแล้วทำไมมาทำอะไรเป็นตัวเนี้ย
วันนี้ผมจะมาช่วยพี่ไงผมเบื่อแล้วแบบมานั่งแอบพี่อ่ะ
อ๋อเบื่อแล้วนะเอ้ยเอาเอาเสียงไอชาดีกว่าเดี๋ยวเอาเสียงไอชาชอบกว่า
วันนี้วันนี้ไอ้ชา
ฟิล์ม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 มองใช่ไหม
อยากได้อะไรไหมอยากได้อะไรไหม
ไอไอตัวเนี่ยอยากให้ตัวเนี้ยแบบ
โอ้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 
ถามว่าอยากได้อะไรไหมไอ้โง่
โอ้โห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 เฮ้ย
เฮ้ยเรามารุมแกล้งเขาดีกว่ามา <chuckles>
ไอชาเสียงยังไงอะพี่ผมทำไม่เป็นเสียงยังไงไอชา
ฮะ เสียงอย่างนี้เสียงอย่างนี้
ไม่รู้
อ่าไหนพี่ลองดิ
เออสวัสดีค่ะนี่ไอชาเองนะคะ
ไม่ใช่เสียงนี้เหรอพี่ไม่ใช่เสียงนี้เหรอ
<chuckles>
เอาละครับสวัสดีเราไม่ชอบทุกคนกันด้วยนะ
<laughs> อะไรของมึงเนี่ยโอเควันนี้
ไม่ใช่คนนี้เหรอพี่ไม่ใช่คนนี้เหรอ
วันนี้วันนี้คุณไอชาจะมาช่วยอะไรผมครับเนี่ยคุณไอชา
วันนี้จะมาช่วยโอ้ยเจ็บคอ
<chuckles> เสียงเป็นอะไรคะ
ของไม่เอาของ
โอ้
ไม่เป็นไรเราอันนี้เราเป็นภูตต้นไม้เราออกมาจากต้นไม้
โห โอ
ซึ่งเราสิงอ้ยู่สิงอยู่ในต้นไม้นี่
พี่เฟิร์สอยู่ไม่ใช่เหรอ
อุ้ย
นี่นี่เราสิงมาจากเนี่ยเรา
อุ้ย
ไม่ใช่
สิง
อะไร
ใจเย็นค่อยๆเล่นค่อย
อะไรอะมันคืออะไรวะ
ๆเจ็บคอใช่ไหมอันนั้นพี่เราจะมาบุกเมืองนี้กันพี่วันนี้
อ๋อบุกเมืองนี้เหรอทำไมถึงต้องบุกเมืองนี้ด้วยอ่ะ
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
ว่าไปเถอะมัน
เอา
เพื่อ
เขา
ไปว่า
อะไรนี่
อยากบุกอ่ะพี่
เฮ้ยแต่ก่อนอื่นเนี่ยมีอาหารแม่จะตายละเออ
มันเหงา ได้เลยได้เลยอยากได้อะไรบอกเลย
โอเค
โอ้พี่พี่ไม่ถึงเหมือน
ผมนี่
โอเคได้เลยโอ
หนูเลย
ผมเป็น้ร่างไอ้ชาผมสามารถทำได้ทุกอย่าง
อ๋อคือไอชา
เอ้ยผมก็ทำได้ทุกอย่างผมก็ให้คุณได้ทุกอย่างนี่
โอ้โห
เฮ้ยคุณจะอวดเพื่ออะไรคุณเฟิร์ส
โอ้โหโอ้โห
<chuckles> เอา
ผมไม่เอาหรอกผมไม่เอาหรอกผมเอาคือไปเลย
อืมทิ้งของเราโอ้โหเศร้า
โอเคเอาเอา
เฮ้ย
เลย
เอา
เราเล่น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 เอาเอาเดินไปเลยทุกอย่างเลยเอาเฟิร์สเอาไปเลย
โอ้โห
<chuckles> เอาเอานี่มาเอานี่มาเอานี่มา
อะไรอะ
อะไรอะแก
เอางี้ไอชาไอชาเนี่ยมีความสามารถพิเศษใน
อะไรอะ
หยุดอยู่
การ
ทำไมคอมันลอยได้
โอเคถอดก่อนว่าไงพี่บอส
ไอชาเนี่ยมีความสามารถพิเศษโดยการใช้ความเป็นผู้หญิงอะไปจัดการพวกนั้นได้เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันเป็นผู้ชายมันบ้ามันบ้ามันมันติดเหมือนกันอะมันติดไอ้พวกเนี้ยมันติดเออ
อ๋อ อ๋อเหมือนพี่ที่มันติดอยู่อ่ะ
อ๋อเอ้ย
อ่าพี่ตามมาตามมาเดี๋ยวผมต่อให้เฮ้ยไม่เอาเสียงนี้ดิตามมาตามมา
เอาเสียงตามมา
<laughs>
ครับกำลังตามไปกำลังตามไป
ต้องต้องเสียงใสๆ
เอางี้เอางี้
ไง
นี่พี่กองพี่กองตรงนี้
อุ้ยกล่องเหรอกล่องละโอ้ย
ทำไมเสียงเหมือนพูดิสตอนที่มันทำเป็นเสียงเด็กเลยวะ
เออคล้ายๆนะคล้าย
<chuckles>
ตามมาเลยตามไปเลยค่ะ
ๆเฮ้ยนี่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 
เฮ้ยไม่มีกล่องเลยเหรอไม่มีอะไรเลย
อะไร
เอางี้เอางี้เดี๋ยวไอ้ไอ้พวกข้างบนอ่ะน่าจะไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยคุยกับตัวเอ้ย คุยกับตัวข้างล่างให้ฟังหน่อย
เอ้ยตัวอะไรอะ
ว่าแบบว่ามันจะ
ตัวอะไรอะ
วันดีวันดีอ๋ออ๋อผมกำลังพากเสียงเลย
นี่นี่ ผมเก่งต้องชมขอบคุณ
ไปเลยเฟิร์สสู้ๆวันนี้วันนี้ผมไม่ได้มาแปลงร่างเป็นอาชามาช่วยนะเฟิร์สช่วยเราแล้วสองคน
ครับผม
<laughs> เบิร์ดช่วยละเดือดร้อน
<laughs>
ไปเลยพี่จัดการทั้งวันพี่
อุ้ยโอ้โหทีเดียวเลยเหรอ
ขอโทษขอโทษ
โอ้มันโคตรเอาไอ้มีกล่องพี่บอสมีเพชรมีเพชรเอาเลย
จริง
เอ้ยใช่เหรอโอ้โห
แกแปลงร่างเป็นไอชา
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
เฮ้ยใช้ความเป็นผู้หญิงไปจัดการมาเร็วใช้ใช้
<chuckles> ไปเป็นผู้หญิงไปอ่อยมัน
ใช้ใช้
เฟิร์สเฟิร์สทำให้ดูก่อนเดี๋ยวเฟิร์ส
ระดับฟิ Filmmer อะ
ใช้อืม
เฮ้ยข้างหน้ามี spawn ข้างหน้ามี
ตายสวย
spawn
ได้ได้ทุกเอง
<chuckles>
ได้แล้วได้
เอ มีหลุดไปตัวหนึ่ง
โอ้ยเจ็บคอโอ้ย
<chuckles>
โอ้
เตะมาแล้ว
มีความพยายามสูงอะเรา เฮ้ย อย่าติด
คอนเทนต์คอนเทนต์นี่ไง
ใช้ ไอชาใช้ใช้ฮีฟาดหน้ามันใช้ฮีฟาดหน้ามัน
เฮ้ยไปดีบ้าไปดีบ้า
โอ้ย
เด็กดูเด็กดูเยอะเด็กดูเยอะ
อะอ้าว
โอ้ยไม่ไม่ผู้ชายไงฮีผู้ชายไง
อ๋อโอเค
เออใช้ฮีใช้ฮีไปเฮ้ยแล้วนี่บ้านไอชาปะเนี่ยแก
เอ๊ยเออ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 
ไหน
เออ
ไหนบ้านไอ้ชาอะไรบ้านไอ้ชาไปดู
นี่ไงเนี่ยบ้าน
แอะ
ที่
อุ้ยมัน
ตาย
ไปดูอะไร
ถึกจังอุ้ย
โอ้ยไหนวะพี่ไหน
นี่ไงบ้านไอชาละหมู่บ้านข้างหน้าพี่เหรอ
อะไรโอ้โจรมีโจรด้วยมีโจร
แอะ ตกน้ำ
โอ้
ไหน ๆ ๆ ๆ
โอ้โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ๆ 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 ๆอ้าว ๆ เฮ้ยฆ่ากันเองด้วยนะเฮ้ย
เราจะไปไหนกันต่อดีอะ
ประเด็นคือ
ไป ไปดูบ้านไอช่าก่อนดีกว่า หลังไหนหลังไหนหลังไหน
อ๋อโอเคได้เลยได้เลยโอ้เจ็บคอเหี้ย
<giggles>
บอกแล้ว
<laughs> คืออันนั้น
โอ้ไอ้ชาเองฮะฮะ
แล้วแล้วโจรสลัดมันหมดแล้วเหรอเรายังไม่ฆ่ามันหมดเลยนะเอานั่นไงเอาให้เอาให้มัน
นี่ไงพี่
นี่ไง
ตายให้มันตายโอ้โหเอาพังมาเลยพังมาเลย
พลังเวทมนต์
ไม่มีคำว่าโดนอะ
พังมาเลย
ประเด็นอะ ไม่มีคำว่าโดนเลย
พังมันพังมาเลยพังมาเลยพังมาเลยเนี่ย
ได้เลยได้เลย
โอ้ยไม่ใช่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 พังกูพังมัน
เฮ้ยไม่ใช่ไหมอะ
หลังไงมันมาหลัง
พังมัน อ๋อ
อืม ไม่เห็นมีเลย
โอ้ยเจ็บคอจริงพี่
จริง
<chuckles> ความพยายามสูงนะเรา
พังมันพังมันพังมันเออ
ดึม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 เป็นไงไม่ต้องใส่ตาเฟกตัดคลิปอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บวูฮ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 ู
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ยาฮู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 ไม่วันหมดเลยเนี่ยอ๋อมีวันหมดนี่หว่าโอ
นี่แน่นี่แน่
โอ้โหไม่มีเขาบอกไม่มีวันหมดหรอกผมก๊อตบอกเลยไอ้ชาโคตรโหด
เคโอเค
ผมก็โหดนะ
โหดจริงหรือเปล่าโหดจริงหรือเป่ล่า
นู น ๆ ๆ ๆ
โอ้โหจะโง่โคตรจะโง่
โอ้รู้สึกเหมือนกูโดนช่วย <laughs> กูโดนช่วยเลยอะ
<laughs>
คือแบบคือกูโดนช่วยถูกแล้วแต่ว่าคือทีเนี้ย
เก่งจะไปช่วยคิดแล้วว่าช่วย BossLP คนเดียว
คือผม โดนด้วย
เออ
เลยโคจูมาเลย
เขียนชื่อคลิปช่วยไว้เออพี่
โคจูน่าใส่กินไอ้ชาไอ้คนนะ
<chuckles>
เออไอชาวีสอง
เออเอาเอามาดิเอามา อย่า อย่า
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่จำเป็นครับ ผมถึก
เลยเลย
เฮ้ยรถไฟนี้มันยาวถึงไหนไอชารู้ปะเนี่ย
อา อยากรู้ก็ต้องขึ้น
ยาเนี่ยนะ
<chuckles> ไปลำลูกกาเลยเหรอ?
กาแถวไหนอ่ะอ๋อ Filmmer ชอบไปดิเดี๋ยวส่งละใช่ป่ะชัวร์เลยโอ้โอ้โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
ดูดิพี่
เฮ้ย
ขอโทษโอ้โหโอ้โห
Filmmer ไม่มีวันนี้ไอชาไอชาเองไอชา
ไอชาละ ไอชาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะอะไร ไอ้ไอ้ คล้าย ๆกับเอชา
ไอชาไอสัตว์เขาเนี่ย
โอ้ตาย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 อุ้ยอะไรเนี่ยกูโดนอะไรเนี่ย
อ๋อ
โดน
โทษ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 
โดน <chuckles>
เยอะไปหมดเลยอ่ะโอ้อุ้ยโอ้โหเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเพื่อนไอชาป่ะน่ะไอตัวขาวๆนั่นน่ะใช่ป่ะ
คนแถวนี้ค่ะ นี่ นี่ ๆ ๆ มันอยู่นี่เพียบเลย
โอ้ยว่ะ
โอ้โฮ
นี่กูมาในเมืองกูเจอศูนย์ได้ไงวะเนี่ย
<chuckles>
โอ้โห
นี่เรามาทำอะไรกันแน่เนี่ย ฮะ
เอองงไปหมดแล้วโอ้ย
ระเบิดทิ้ง
นี่ ๆ พี่ พี่ พี่มาเอานี่ดีกว่า พี่มาเอานี่
ไหนไหน
ต้องไปบอสพี
นี่
โอ้ยนึงอันนี้แค่เจอแล้ว
<laughs> พูดอะไรเนี่ยกูไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
<chuckles>
ไหนเอาอยากได้เลยก็พี่ผมมีให้ทุกอย่างอ่ะ
โอเค อยากได้อะไรนะ
ผมก็มีให้ทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเงินเป็นสิบล้านผมก็ให้ได้
เอาเอาเงินร้อยล้านแล้วกัน
เอาไป
ผมเอาด้วย ผมเอาด้วย มีสิ่งหนึ่งที่ผม
อ่ะ
โอ้โหอะไรอ่ะ
เอาไม่ได้ เงินทอง
อ๋อ
ไปยุคนี้ขัดสนยุคลุงตู่
โอ้ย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 
<chuckles> อะไรนะอะไรนะ
โทษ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 
เฮ้ยนั่นมันอะไรตีกันอ่ะคุณไปช่วยคนเร็วนะเขากำลังตีอะไรกันอยู่
อ๋อได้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 
เอาเลยเลยช่ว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 ยโอ้ยกูตายละกูตายละ
<chuckles>
โอ้
โอ้โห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 
แอปเปิลมีแอปเปิลมี ไปช่วย หนูช่วยเองเดี๋ยวหนูช่วยเอง
โอ้โหโอ้โห
นี่เราไปช่วยคู่รัก
หนูช่วยแล้วหนูช่วยแล้วหนูช่วยแล้ว
ป่ามาสูน
<laughs> มาป่า
หนูช่วยแล้ว
คู่รักอยู่สูงป่าสูนเอาตายแล้ว
มาอุ้ย โอ้ย
เขาบอกว่าพอพอบ้างไปเถอะ
อ๋อ ไอ้นู่นนู่นนู่นตรงนู้นเพียบเลยนะ
กูกลับบ้านแล้วกูไม่อยู่แล้วที่เนี่ยโอ้ยกูมาแล้วกูมาแล้วเฮ้ย
<laughs>
Herobrine
อ๋อหนีหนีน้องเหรอ
Herobrine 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 เย้กูเจอ Herobrine
อ้าวไปไหนแล้วอ่ะเอาเจอแล้ว
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่เปิด
เนี่ย Herobrine Herobrine
นี่นี่ช่วยแล้วช่วยแล้ว
กูเห็น Herobrine เปล่าไอ้สัส
ช่วยแล้วช่วยแล้วไม่รู้โดนใครบ้างอ่ะโดนพี่แล้วหรือเปล่าไม่รู้
โคตรแหลกเลยโคตรแหลกเลยคอมจะระเบิด
ยิงไปก่อน เอ้ยลื่นครับไม่แหลกครับเน็ตดีคอมดี
อันนี้มันทำอะไรได้อ่ะเดี๋ยวนะแต่ละอย่างนี้น่าเล่นมากเลยทุกคนนะคือผมจะบอกให้
อะไรอ่ะ
ผมเหนื่อยแล้วพี่ฮะ
เออไปไปพอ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 
<chuckles>
ผมว่าพอแล้วโอเคทุกคนใครชอบฝากกดไลค์ด้วยแล้ว
ใกล้ตายนะใกล้ปงแล้ว
<laughs>
กันครับใครอยากใครอยากให้ตัวเลยช่วยคือรักไอ้ลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเจอคลิปหน้าผมสวัสดีครับกดติดตามด้วย
<chuckles> คุณช่วยอธิบายใหม่ด้วยว่านี่คือการช่วย BossLP คนเดียว <laughs>
เหมือนกัน
ช่วยคู่รักไม่เป็นไรพิกเบตเราเทพพิกเบตอยู่แล้วไปบาย
<laughs>
บายบายเหนื่อย
บาย